สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายค่ะ ของมื้อวันที่ 29 นะคะ เดือนมกราคมค่ะ ปีพุทธศักราช 2569 ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ค่ะแอดพาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากคนน้ำพองค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางข้ามโขงพี่น้องคะแนวทางของคนน้ำพองค่ะงวดที่ผ่านมามื้อวานนี้เขาวิ่งรูด4จับคู่เขา 34 ตรงๆ พี่น้องคะเขา 34 ตรงๆเลยค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้คนน้ำพองมีแนวทางมาฝากแล้วข้ามโขงนะคะ พี่น้องคะแนวทางของคนน้ำพองในคลิปนี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จ้าอะไรได้นี่ค่ะ
ครับผม
ค่ะข้ามโขงเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ
เอาสี่หลุดสี่
วิ่งรูด4ค่ะ
41
41ค่ะ
45
45ค่ะ
46
46ค่ะ
47
47ค่ะ
48
48ค่ะ
24
24ค่ะ
49
49ค่ะ
วงกลม
ค่ะ
41
41ค่ะ
45
45ค่ะ
48
48ค่ะ
49
49ค่ะ
สี่หางคือเก่าละ
ค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางนะคะ จากคนน้ำพองค่ะพี่น้องคะแนวทางข้ามโขงนะคะ พี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะ คนน้ำพองเราวิ่งรูด4ค่ะพี่น้องคะวิ่งรูด4นะคะจับคู่มี41 45 46 47 48 24 49นะคะพี่น้องคะ41 45 46 47 48 24 49เน้นๆก็คือ41 45 48 49นะคะพี่น้องคะบัดนี้แนวทางของคนน้ำพองค่ะพี่น้องคะเข้าอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อเข้าอีกแล้วนะคะ หลังจากงวดที่ผ่านมานี่งวดก่อนเนี่ยเข้า09นะคะงวดนี้มาเข้าอีกแล้ว34นะคะตรงๆเลย รู้สึกอาทิตย์นี้นะคะรู้สึกอาทิตย์นี้เข้า2มื้อเลยได้พี่น้องเพราะว่ามื้อวันศุกร์นี่เป็นเทื่อที่3เนาะสำหรับอาทิตย์นี้นะคะพี่น้องคะเข้า สองเทื่อแล้ว อาทิตย์นี้เข้าสองมื้อแล้วนะคะ พี่น้องคะ เข้าจันทร์พุธแล้วนะคะ พี่น้องคะ มื้อวันที่ 30 เนี่ย มื้อวันศุกร์เนาะ พี่น้องคะ มาลุ้นกันนะคะ พี่น้องคะ แนวทางของคนน้ำพองงวดที่ผ่านมานะคะ กะเข้าวิ่งรูด 4 เข้า 34 ตรงๆ นะคะ พี่น้องคะ เข้า 34 ตรงๆ เลยนะคะ พี่น้อง เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องคะ ชุดนี้โตวงกลมกะมีสิทธิ์มาได้ โตบ่วงกลมกะมาได้คือกันนะคะ พี่น้องคะ แคปหน้าจอเอาไว้พร้อม พี่น้องแคปหน้าจอนะคะ นะคะ ก็มีประมาณนี้ค่ะ สำหรับแนวทางข้ามโขงนะคะ ช่วงบ่ายนี้นะคะ แนวทางจากคนน้ำพองค่ะ พี่น้องคะ อย่าลืมค่ะ นำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าเด้อค่ะ พี่น้องคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะ สำหรับการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะ ขอบบุญขอบคุณแนวทางจากคนน้ำพองนะคะ สำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ พี่น้องคะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆ แบบนี้นะคะ พี่น้องคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะ พี่น้องคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการเนาะค่ะ พี่น้องคะ เอาเดี๋ยวแอดสิให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะ สำหรับแนวทางของคนน้ำพองนะคะ มื้อวันที่ 26 นี่ก็เข้า แอดเว้าผิดนะคะ ตอนแรกว่าแม่น 09 มันบ่แม่นนะคะ มันเป็น 23 เนาะค่ะ เป็นตัวเน้น นี่คือมื้อวันที่ 26 26 แล้วก็เข้าเด้พี่น้องนี่ 26 นะคะ สำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากสิเบิ่งสถิติย้อนหลังของเรานะคะ แอดก็มีถึงมื้อวันที่ 26 เนาะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นกระดาษแบบนี้พี่น้องคะ มันเบิดงวดแล้วแอดก็เอาถิ่ม เอาถิ่มจังซี้พี่น้องคะ แต่ว่าอันนี้ได้เก็บไว้เนาะค่ะ แนวทางของคนน้ำพองนะคะ มื้อวันที่ 26 เขาวิ่ง 2 เขาตัวเน้น 2332 นะคะ มื้อวันที่ 26 นี่เขามาเป็นตัวกลับนะคะ พี่น้องคะ แต่ว่ามื้อวันที่ 28 เขามาเป็นตัวตรงนะคะ พี่น้องคะ เขามาเป็นตัวตรง อาทิตย์นี้เขาสองมื้อแล้ว แต่ว่าอาทิตย์บางหนึ่งหันกับเขาเด้พี่น้อง อาทิตย์บางหนึ่งหันกับเขานะคะ แอดบ่ได้เก็บสถิติเพิ่นไว้นะคะ เพราะว่ามันเป็นกระดาษเนาะ พี่น้องคะ มันบ่แม่นสมุดนะคะ พี่น้องคะ แอดก็พอนั้นแล้วแอดก็เอาถิ่มเลยพี่น้องคะ แอดเราก็เอามาเขียนเป็นกระดาษเศษจังซี้นะคะ พี่น้องคะ บ่ได้เก็บไว้เนาะ ถ้าเป็นสมุดมันก็ยังอยู่ในเล่มเดียวหั้นนะพี่น้องคะ หั่นล่ะพี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งพี่น้อง แนวทางของเรากับเขาอยู่ รัฐบาลไทยของคนน้ำพองเรากับเขาที่พี่น้อง รัฐบาลไทยของเราเขา 02 นะคะ ข้ามโขงเราก็เดินดีนะคะ พี่น้องคะ นั่นล่ะพี่น้องคะ นำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องคะ เทียมมีโชคไปนำกันนะคะ สำหรับแนวทางของคนน้ำพองนะคะ พี่น้องคะ เดินมาหลายงวดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เดินติดต่อกันมาหลายงวด แอดก็บ่ได้จดสถิติว่าเราเดินมาจักงวดแล้วนะคะ แต่ว่าอาทิตย์นี้เบิด อาทิตย์นี้นะคะ สองมื้อจันทร์กับพุธเนี่ยก็เข้ามาทั้งสองมื้อนะคะ พี่น้องคะ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ตัวที่บ่ได้วงกลมบ่ได้เน้น ก็มาได้คือกันนะคะพี่น้องคะตัวบ่วงกลมบ่ได้เน้นก็มาได้คือกันตัวเน้นก็มาได้คือกันนะคะพี่น้องคะของเรานี่ส่วนมากสิมาเป็นตัวเน้นดิพี่น้องมาเป็นตัวเน้นนะคะมี3 4เบิ่งเนื้อหาหันละพี่น้องคะที่บ่ได้มาเป็นตัวเน้นนะคะพี่น้องคะตามที่แอดเบิ่งนะคะ ตามที่จำได้นะคะพี่น้องคะจำได้ของเรามันเข้าตัวเน้น มาดีนะพี่น้องคะแต่ว่าตัวบ่เน้นนี่พี่น้องก็อย่าพลาดนะคะพี่น้องคะ เอาไอ้ก็สิบอกให้ครบเวลาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อบอกให้ครบเวลาคือเก่าพี่น้องอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งรำคาญค่ะพี่น้องคะตอนนี้จักนาทีแล้ว4นาทีแล้วแอดขอเวลาอีก3นาทีเด้อค่ะพี่น้องคะขอเวลาอีก2นาทีก็ได้นะคะ2นาทีก็ได้เนาะพี่น้องให้คลิปเต็ม8นาทีหั่นนะพี่น้องคะถ้าบ่เต็มเนาะก็มันก็บ่ได้นะพี่น้องคะมันบ่ถูกตามกติกาเขาตามกฎเขาอะนะพี่น้องคะ ก็ต้องว่าให้มันครบนะคะพี่น้องคะ เอา FC ท่านใดนะคะอยากให้เบิ่งรวยติดตาม แนวทางของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดบ่ว่าสิเป็นข้ามโขงหรือว่าเป็นรัฐบาลไทยเนาะคอมเมนต์เข้ามาบอกเบิ่งรวยพร้อมนะคะพี่น้องคะว่าพี่น้องอยากได้ของผู้ใดในโค้งสุดท้ายนี้นะคะหรือว่าอยากได้ข้ามโขงของอาจารย์ท่านใดคอมเมนต์เข้ามาบอกนะคะพี่น้องคะ ที่แอดเห็นนะคะตอนนี้ก็คือพี่น้องอยากให้เบิ่งรวยติดตามแนวทางข้ามโขงของแม่ตีนะคะพี่น้องคะ น่าสิเป็นตอนแรกนะคะตอนนี้แม่ตีเรากำลังคำนวณอยู่เนาะค่ะ เพราะว่าแม่ตีเราก็อยากให้พี่น้อง บ่เสียเงินน่ะนะพี่น้องคะเราแม่ตีเราก็อยากให้พี่น้องถือนะคะพี่น้องทุกอาจารย์นั่นล่ะเพิ่นเฮ็ดแนวทางออกมาเพิ่นก็อยากให้คนถือนำนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะเอาล่ะเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเลยสิติดตามให้อยู่เด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามาโลดค่ะว่าอยากได้ของผู้ใดเนาะแอดก็สิติดตามให้ นะคะพี่น้องคะเอาพี่น้องมื้อนี้ก็มีประมาณนี้นะคะจักนาทีแล้วล่ะพี่น้องคะ บ่ทันได้ครบเวลาตอนนี้พี่น้องบ่ทันได้ครบเวลาดอกค่ะพี่น้องคะขอเวลาอีก1นาทีคือเก่านั่นล่ะพี่น้องคะ อันเซียนท่านใดอาจารย์ท่านใดเนาะค่ะเนาะหากจะเห็นคลิปนี้อยู่นะคะอยากมาเบิ่งบ่แม่น อยากมาเบิ่งพี่น้องคะอยากมาวางแนวทางนะคะให้กับ FC ทางช่อง โทรเข้ามาหาเบิ่งเรื่อยๆได้นะคะพี่น้องคะโทรเข้ามาหาเบิ่งเรื่อยๆได้นะคะหรือว่าสิสะดวก แอดไลน์มาก็ได้นะคะพี่น้องคะช่วงนี้มื้อนี้เป็นเบอร์มันก็เบอร์ทุกมื้อเลยพี่น้อง เมื่อคืนนี่วันเกิดลูกชายแอดเนาะ ลูกชายแอด23ปีแล้วเด้พี่น้อง23ปีเต็มแล้วเด้อพี่น้องเด้อหลักก็เลยนอนดึกในจังหน่อยพี่น้องคะปกติก็นอนดึกอยู่แล้วเนาะแอดกว่าสิลงแนวทางแล้ว4ทุ่ม5ทุ่มก็บ่ได้นอนพี่น้องค่ะบัดนี้มันก็เป็นเบอร์แล้วล่ะพี่น้องคะทั้งอยากนอนนำทั้ง อยากนอนก็ทั้งมาเว้าคลิปในช่วงบ่ายนี่แอดสิอยากนอนมากๆเนาะพี่น้องปีนี้มันเฒ่าลงหลาย ก็เลยอยากนอนช่วงบ่ายพี่น้องคะก็เว้าผิดเว้าถูกแน่พี่น้องขอให้ อภัยในเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องครบเวลาแล้ววันนี้ครบเวลาแล้วนะคะ พี่น้องคะครบเวลาแล้ว เอาอีกรอบนึงเด้อค่ะ พี่น้องคะอีกรอบนึงเนาะพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้เลยค่ะ พี่น้องคะแนวทางของคนน้ำพองข้ามโขงแม่นๆค่ะพี่น้องคะคนน้ำพองข้ามโขงแม่นๆมืออื่นนะคะ พี่น้องคะเอาคลิปนี้ก็มีประมาณนี้พี่น้องแอดก็สิได้ขอตัวลาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ พี่น้องคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ